โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Police Simulator ครับผมตอนนี้เราจะมาเป็นตำรวจนะครับผม <laughs> นี่เป็นเกมจำลองการเป็นตำรวจนะโอเครถคันนี้เขาบอกว่า มันจอดแล้วมันกินไอ้นี่ขึ้นมาฟุตบาทครับผมเนี่ย sidewalk เนี่ยเราต้องทำใบสั่งครับผมภารกิจของเราคือ ไปแจกตั๋วให้กับรถที่มันจอดไม่ถูกที่ครับผมนี่เราก็มาดูป้ายทะเบียนว่ารถคันนี้มันถูกกฎหมายหรือเปล่า เช็ค ปั๊บ เช็คมา เช็ค เช็ค แค่นี้เหรอ กด R กด R ไม่ได้ไม่มีอะไรขึ้นครับผม กด Shift Control Control ก็ไม่มีอะไร แต่มันนี่กด F กด F ล็อกล้อกับแจกตั๋ว วันนี้เรามาแจกตั๋วครับผม is parking ticket boost no parking area ตรงนี้ครับผม no parking area คือที่นี่ไม่ใช่ที่จอดรถครับผม แจกใบสั่งไปครับผม เรียบร้อย โอเค ISP นี่ วันนี้ผมมาเป็นจ่า เพิ่งมาใหม่ครับผม <laughs> แจกตั๋วเข้าไป โบนัสแค่0เหรอ ใส่อีกได้ไหมอ่ะ แล้วน้ำอะไรกระจายมาเนี่ย โอ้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 โทษทีตำรวจเผลอตำรวจเผลอไปไปไป ตอนนี้ผมรอเจ้าของรถอยู่ว่า จะเป็นใครนะครับผม Hi ไม่ อ๋อ let's go let's go
You're good to go. Bye.
โอเค ไม่มีอะไร เราสามารถตรวจผู้คนได้ครับผม ตรวจค้นผู้คนได้เนาะ ไออันนี้เนี่ยคือมันต้องโดนแล้วมั้งผมว่าเนี่ย เขียนใบสั่งแล้วพอมั้งล็อกล้อแม่งด้วย ผมอยากรู้ว่าล็อกล้อจะเป็นอะไร อ๋อ ถ้ามันไม่ใช่ล็อกล้อผม มันคือการเรียกรถ เรียกรถลากอ่ะ มันลากมาได้ครับผมคันนี้ เรามาดูอีกซิว่าเราสามารถแจกตั๋ว แจกใบสั่งอะไรได้บ้าง นี่ ป้ายทะเบียนไม่ถูก position อ๋อ ticket position อ่ะ ticket โอเค จอดไม่ถูกที่ครับผม on site นี่ไง อันนี้ โอเค แจกไปอีกใบหนึ่ง ออกไปครับผมคันนี้ สองใบแล้วมึง <laughs> กด I เพื่อดู โอเค sidewalk parking report โอเค ทำไมเป็น5วิ งง นี่เราเป็นตำรวจครับผม เราจะเดินผ่าไฟแดง เอ้ย เดินข้ามถนนแบบ ไม่ใช่ทางม้าลายไม่ได้ครับผม เราต้องวิ่ง <laughs> ตอนนี้คือวิ่งหาเหยื่อก่อน มีคนน่าสงสัยไหมฮะ หมอนี่น่าสงสัยไหมวะ เอ้ยนี่มันรถตำรวจนี่หว่าใช่ไหม <laughs> คันนี้ผมว่าใช่เลยรถตำรวจ parking นี่ไง อ๋อว่า express meter ก็คือจอดว่าว่างหรือไม่ว่างครับผม อันนี้คือไม่ว่างเหรอ อันนี้คือว่างเหรอ ใช่ไหม เนี่ย นะ น่าจะบอกว่ามันจอดไม่ได้มั้ง no parking area sport standing เราจะแจกมั่วไม่ได้ครับผม <laughs> special position คือมันจอด default อยู่ก็แจกตั๋วมั่วครับตอนนี้ <laughs> เราลองดูไปก่อนว่าถูกไม่ถูกครับผม เฮ้ย ไฟอะไรแวบๆ Pirate Pirate แปลว่าอะไรวะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาต Google Translate ครับผม คือไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ IRED ฮะ ทำไมมันบอกว่าหมดอายุ บัตรหมดอายุเหรอ อะไรยังไงนะ ที่จอดหมดอายุอย่างนี้เหรอ นี่มันจอดนานเกินไปวะคันนี้ เดี๋ยวผมไปเทียบกับอันอื่นก่อน นี่สีแดง สีแดง แล้วคันเมื่อกี้เรามาดูคันเมื่อกี้กันเนาะ ให้มันน้ำอะไรวะเนี่ย สีแดงคือห้ามจอด สีแดงคือห้ามจอดจริงด้วย valid โอเครถคันนี้มันถูกต้องเนาะ บัตรหมดอายุน่าจะคันนั้นหรือเปล่า คันนั้นน่าจะ บัตรสำหรับที่จอดหมดอายุเหรอ <laughs> ผมก็งงๆเหมือนกัน ว่าต่างประเทศเขาใช้แบบไหนเนาะ โฟกัสที่ป้ายทะเบียนรถก่อนครับผม Spin of America Parking by Fire Hydrant Parking Meter นี่เดี๋ยวมันต้องเป็น Parking Meter อ๋อ บัตรหมดอายุครับผม จัดไป นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าถูกมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ มารอมา เดินรอบๆเมืองก่อนนะครับผม วันนี้ภารกิจวันนี้คือมาแจกตั๋วครับมาแจกใบสั่ง <laughs> แล้วก็ดูไปด้วยว่ามีคันไหนแบบผ่าไฟแดงหรือเปล่าขับรถเร็วหรือเปล่าเฮ้ยรถตู้คันนี้มันแปลกๆว่ะ มาดูดิ โอเค จอดได้นะไม่จอดเกินเวลานะ เออได้บอกว่าจอดเกินเวลาหรือเปล่า อันนี้มันจะเช็คป้ายทะเบียนยังไงวะผมอยากรู้ว่ามันจะเช็คป้ายทะเบียนยังไงนะมันไม่มีอะไรขึ้นนะ โอ้อยากตรวจสอบรถมากเลย คันนี้จอดได้คันนี้จอดได้ ไม่กินฟุตบาทขึ้นมา สองคนนี้เขาทำอะไรกันนะเขามุงอะไรกัน แต่ทักทายกัน เล่น walking อ๋อบอกว่าอย่ามาอยู่แถวนี้ นี่คือจับ
I'd like to see your ID, please.
ขอดู บัตร ประจำตัวประชาชนนะครับ
Here you go, officer.
โอเคฉันจะต้องรีบไป Official State of Franklin โอเค คืนไป โอเค คืนไปได้
Have a nice day. Goodbye.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและ goodbye เฮ้ย ไม่มันฆ่ารบเหรอเฮ้ย ตรวจมั่วไม่ได้เหรอ ตรวจมั่วก็ไม่ได้เว้ยมันฆ่ารบเฉยเลย CP ค่าความชอบของคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยรถคันนี้ไม่ล้างเว้ย State of Franklin คันนี้ไม่ล้างแน่ๆโดนจับอ่ะแท็กซี่โอเคป้ายเขียว ควันอะไรอ๋อควันถนน ทำอะไรกันวะเนี่ย โอเควางรถว่างข้ามได้ มาดูคันนี้สิ มีป้ายทะเบียนถูกต้องไหม ไม่ได้ตรวจสอบไงวะเนี่ยตอนนี้เที่ยง 42แล้วผมโหมันโคตรเร็วเลย อันนี้ก็ จะถูกไม่กินริมฟุตบาทเนาะ เฮ้ย อันนี้ก็จกแตกเว้ย กระจกแตก ไม่ทำอะไรมาไม่กระจกแตกว่ะ ตรวจสอบดิ เราจะแจกใบสั่งมั่วได้ไหมวะ <laughs> อยากรู้ว่ามันจะแจกใบสั่งมั่วได้หรือเปล่า ไม่น่าได้มั้งผมว่า อ้าว-5 <laughs> ไม่ได้ครับผม แจกมั่วไม่ได้ แจกมั่วจะลบค่า CP อย่ามาชนตำรวจนะเว้ย โอ้โอ้โอ้ เกมยังเป็นเกมใหม่อยู่ครับผมก็จะมีกระตุกอยู่ บางช่วงนะ เราดูคันนี้ดีกว่า OCT 19มันต่างกันตรงไหน ทำไมมันต้องเป็น OCT 19 จูน เดือนกรกฎาคม วันที่19เหรอ <laughs> ใช่เหรอวะ ก็ดูกันอย่างนี้เหรอ น่าใช่มั้ง หาเรื่องป้ายทะเบียนนะ โอเคบวก10นี่ผ่านมาได้นะ อันนี้เราก็ รอไฟแดงก่อนนะครับ เราจะไม่รีบนะ อันนี้คือการจำลองการเป็นตำรวจนะ เฮ้ย ไปดีกว่า นี่รถตู้คันนี้ อ๋อ นี่เป็นเดือนจริงๆด้วยครับผม นี่ โอเค โอเค จอดได้ เราเดินมาดูแถวนี้ก่อน อย่านะ อย่าพึ่งนะ ตำรวจขอข้ามก่อน <laughs> โบนัส15 SP ก็ถึงแล้วนี่โบนัส15ของเรา เฮ้ย ตรงนี้มันจอดไม่ได้ครับผม เนี่ย ตรงนี้มันจอดไม่ได้ เดี๋ยว no parking area ไม่ใช่ที่จอดรถครับผม เอาโดน-5เฉยเลย ใช่เหรอวะ บอกว่าจอดไม่ถูกที่ นี่ไม่น่าใช่นะโอ้ลบ ชัวร์ <laughs> ไม่ถูกเฉยเลย ก็มันไม่มีไอ้อันนั้นบอกอ่ะ อ๋อ วิ่งฝ่าไฟแดงก็ยังโดนอีก <laughs> โอ้เราเป็นตำรวจนี่คือแบบ จับทุกอย่างเลยวะ ถ้าจะข้ามถนนนี่คือต้อง ข้ามทางม้าลายเหรอ ต้องรอรถนะครับผมให้ข้าม ไฮ
Have a nice day. Goodbye.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับผมทักทายคนเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อะไรเนี่ยทำไมรีบเดินน่ะ ห้ามมันบอกว่าห้ามเดินโหเดินไปเฉยเลย เจ๊นี่เมาอะ ตอนนี้ เอาเดินไปได้ไม่ใช่หรอ โอ้โห เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะอ๋อมันติดบั๊กครับผมโอ้โหผมก็เดินตั้งนาน ที่แท้ อ๋อ อันนี้จอดถูกเลน เฮ้ยอ๋อมันหันหน้าทางนี้มันไม่ถูกครับผม มันต้องหันหน้าอีกทางนึง เฟกช็อค นี่ จอดผิด เรียนมาใหม่น้อง นี้ดิ ตรงนั้นใช่ที่จอดรถไหมนะไม่ใช่นะ มันจอดแปลกๆว่ะ ไม่น่ามีคนเห็นผมเนาะ มาไม่ได้ครับ อ๋อห้ามออกจากพื้นที่มันไม่ใช่เขตของเราหรือเปล่า น่าจะใช่ว่ามันไม่ใช่เขตของเราครับ มารีบวิ่งอ้อมมา เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น เห็นนะครับเห็นนะครับ นี่ listening เนี่ย เห็นนะ
I'm issuing you a ticket
ใบสั่งแม่งเลยครับผม
It should be about $25.
<laughs> มันไม่รักไอ้นี้ไงมันไม่รักสะอาดไง
Really? So much money.
เอาจริงดิโอ้โหจะไม่มีตังค์นะ
Have a nice day.
งั้นก็ไปกูดบาย
Goodbye.
ไม่ว่าอะไรหรอกครับผมไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยนี้ จะหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยว
Your ID, please.
เอาบัตรประชาชนมาดูเลย
Sure, officer. Here you go.
เนี่ยเหรอ มีบัตรทำงาน โอเคใช่โอเคโนทำไมเป็นโนอ่ะ อ๋อมันสถานะมันพกปืนได้ด้วยครับผม กันพิมพ์ได้เป็นสถานะพกปืนว่าได้หรือไม่ได้หรือเปล่านะ โอเค คนนี้เราสามารถตรวจค้นตัวได้นะครับ แต่เมื่อกี้ Fresh ออก กางแขนออกด้วย หัน คีย์การ์ด earphone search หาใหม่ดิ หารอบๆครับ มีกัญชา <laughs> มันมีกัญชา มีกัญชาเว้ย โอ้ไอหมอนี่มีกัญชา เหี้ยแล้วไปเขียนใบสั่งไงวะเนี่ยมันมีกัญชาข้างใน โอ้ ทำไงวะเนี่ย
I have to issue you a ticket for littering, which
เอาตั๋วไป
costs you up to $25.
Why does it cost so much?
หาอีกรอบครับผม อยากรู้ว่าเราหาเจอแล้วมันจะ ยึดมาไหม ตอนนี้คือไม่ยึดนะครับผมสมาร์ทโฟนเมจิกก็คือกัญชาครับผม กัญชาประเทศเขานี่น่าจะไม่รู้ว่าเสรีหรือเปล่านะอาจจะเสรีก็ได้นะครับผม
Your shift is over, officer.
อ๋อไม่เสรีว่ะ นี่ Position Cannabis Cannabis Drive เอาขับรถอันนี้ขับไม่ขับรถเนาะ Shaving เมื่อกี้เยอะไหมวะ
I have to arrest you for carrying too much cannabis on you.
น่าจะ ธรรมดาเนาะ
Please, don't do that.
อย่าโปรดอย่าทำแบบนี้กับผม ไม่ได้โปรดแล้วจังหวะนี้ ขยะก็ทิ้ง
I need some backup here.
เรียกรถมา รับก่อนครับ
Take a suspect into custody.
เรียกรถตำรวจมารับก่อน
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Yes สุด ได้โปรดส่ง location มาให้ฉัน โอเค โดนจับไปดิไอ้น้อง นี่ อยากถ่ายรูปมากเลย parking มาแล้วครับผม มารับมันขึ้นรถไปดิ โอ้มันพกยาเสพติดมา-20ครับผม โอ้โห ไอหมอนี่เบื่อเลยครับผม ถ้าฉัน คือเขาพกไว้แบบแก้คลายเครียดเฉยๆมั้งหรือเปล่า แม่ง-20เลยครับผม โอ้โห ไปดีกว่า เราก็ไปเขียนใบสั่งใส่ครับผม อ๋อนี่รีรอไม่ได้ ดูป้ายทะเบียนด้วย มาร์ช 21อ๋อ21น่าจะเป็นปีครับผม21น่าจะเป็นปีเนาะ รถเต็มเลยบอกเลยนี่แหละของชอบครับผม แจกใบสั่งเจอแล้ว1คันครับผม
Your shift is long over.
โอ้
Return back to the precinct.
รีบกลับมา
Now.
แพนิคตอนนี้ โอ้กลับไปทางไหนอ๋อทางนั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแจกใบสั่งคันนี้ก่อน โอ้ โอ้ยกลับมาตอนนี้ผม มันจอดยังไงนะเฮ้ย position จอดแล้วมันปีนไอ้นี่ขึ้นมา ผมว่าน่าจะโดนเข้าไปตักเตือนแล้วป่ะ ไอ้หมอนี่ให้มั่วอะไรเงี้ยอ๋อ ไม่ได้ให้มั่วนะครับ ผมกำลังกลับครับเจ้านาย เฮ้ย เป็น220อะ อยากแจกนะแต่กลัวคะแนนลดกว่านี้ แจกก็ได้แจกคันนี้ อย่างนี้ก็ได้นะแจกก็ได้
Your shift is long over.
หมด เวลา
Return back to the precinct. Now.
รีบกลับมาตอนนี้ผม ทำถูกไม่มีลบมีแต่บวกครับ กระโดดไม่ได้ครับ โอ้อีก140เมตรวิ่งสปีดได้เท่านี้หรอ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มันน่าจะเล่นเป็นอีกมุมมองหนึ่งได้เนาะ เนี่ยเล่นได้แค่มุมมองนี้ เซ็งมากเลยนะ สมจริงดิถ้าเป็นมุมมองนะ21เรากลับมาแล้วครับผม นี้เรากลับมาแล้ว อ๋อเราทำงานถึง5 โมงหรือเปล่าครับเมื่อกี้เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เป็นชิป มานั่งโต๊ะทำงาน คอมพิวเตอร์รุ่นแมช
Your shift is long over. Return back to the precinct.
Holding Preset
Now.
Shift Report บวก5บวก5ลบ52ลด point โอ้โห นี่คือ เขาพกกัญชามา <laughs> แล้วเราไปเจอ <laughs> ผมก็เลยใส่กุญแจมือไปเลยครับผม <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับผม ความดีความชอบผมเขาไม่ชอบหน้าเราครับผม โอเค อันต่อไปก็ให้เราไปทำอย่างอื่นนะครับผม เอาไปจับพวกกล้องวงจรปิด พวกรถขับเร็วอะไรอย่างนี้นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าผมกับเกมการจำลองการเป็นตำรวจนะผม ไม่ว่าจะเป็น ก่อเหตุร้าย คดียาเสพติด พวกอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตำรวจในชีวิตตำรวจ นี่คือมีหมดในเกมนี้ครับผม โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไม่มีแต่ตั้งด่านด้วย